วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาเล่าเหตุการณ์ Lion air ดิ่งตกทะเลนะครับ มีผู้อะไรนะ <laughs> มีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนนะครับ เกิดประสบอุบัติเหตุดิ่งลงทะเลชวาอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับ ใครที่ไม่อยากฟังนะครับก็ออกกดออกตอนนี้ได้เลยนะครับในเวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที เครื่องบินก็ได้เทคออฟขึ้นไปบนฟ้า นักบินได้ทำการเร่งเครื่องเต็มกำลัง ก่อนที่จะกางแฟลปและยกหัวเครื่องขึ้น แต่ สิบสาม นาทีที่ผ่านมา คันบังคับของนักบิน หรือว่าของกัปตันได้เริ่มสั่น ทำให้เครื่องบินนั้นเอียงและดิ่งลงมา ที่จะพร้อมดิ่งลงทะเล นักบินได้พยายามเชิดหัวเครื่องขึ้น แต่เครื่องบินนั้นก็ขึ้นได้มาสักพักใหญ่ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เครื่องบินได้เชิดหัวขึ้น และเอียงขวาเล็กน้อย เครื่องบินนั้นได้หมุนตัวพลิกคว่ำก่อนที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เครื่องบินได้ลงเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นมา แล้วก็ปักหัวลงอีกครั้ง คราวนี้เครื่องบินปักหัวลงอย่างรวดเร็ว จนเอียงปีกขวา เครื่องบินได้ตกทะเลอย่างกะทันหัน